จังหวัดกาญจนบุรีติดตามผลการดำเนินงานขับเคลื่อนขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ที่ห้องประชุมไครใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมสำหรับในการประชุมได้มีติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกาญจนบุรี จากการที่ภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เข้าไปดูแลส่งเสริมด้านอาชีพให้มีรายได้ ด้านสุขภาพในการเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการศึกษาในการเข้ารับการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความเป็นอยู่ในการปรับปรุงบ้านพักอาศัยทำให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตด้วยการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน จากนั้นได้สรุปผลการดำเนินงานจากการรายงานผลการดำเนินงานข้อมูลการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านระบบไทย QM และระบบ TP-MAP ปี 2565 และรายงานผลจากหน่วยเจ้าภาพหลัก 5 มิติได้แก่ มิติสุขภาพ มิติความเป็นอยู่ มิติการศึกษา มิติรายได้ และมิติการเข้าถึงบริการจากภาครัฐ พร้อมทั้งได้มีการพิจารณาคัดเลือกศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพื้นที่ต้นแบบ สจพนำร่อง และสจพโมเดลอีกด้วย